ปดาห์แรกของเดือนมกราคมหุ้นอุตสาหกรรมยังซีจีอองชิบิดิงเป็นผู้นำ STI ด้วยกำไรเพิ่มขึ้น 12.1% ในขณะที่ภาคอุตสาหกรรมยังมีการไหลเข้าของทุนสถาบันสุทธิสูงสุดในช่วงเวลาดังกล่าวที่ 103.7 ล้านดอลลาร์สิงคโปร์ ภาคส่วนอื่นๆทั้งหมดมีการไหลออกของทุนสถาบันสุทธิรวมอยู่ที่ 229.5 ล้านดอลลาร์สิงคโปร์ ภาคอุตสาหกรรมของสิงคโปร์ถือเป็นภาคส่วนขนาดใหญ่เนื่องจากประกอบด้วยหุ้นมากกว่า 130 รายการในธุรกิจต่างๆ ซึ่งอาจรวมถึงการผลิตเครื่องจักรการก่อสร้างหรือการขนส่งสินค้าหรือบริการ สำหรับหุ้น 12 ตัวของภาคอุตสาหกรรมที่มีอัตราส่วนผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้น โรสูงสุดและมูลค่าการซื้อขายเฉลี่ยรายวันขั้นต่ำ 50,000 ดอลลาร์สิงคโปร์ในช่วง 4 สัปดาห์ที่ผ่านมา หุ้น 10 ใน 12 ตัวมีการไหลเข้าของสถาบันสุทธิในช่วงเวลาดังกล่าว หุ้น 12 ตัวเพิ่มขึ้นเฉลี่ย 1.8% ในช่วง 4 สัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากสร้างผลตอบแทนรวมเฉลี่ย 26% ในปี 2566 ยังซีจีอองชิบิดิง Jubilee Industries and Samudera Shipping Line เป็นหุ้นที่มีผลงานแข็งแกร่งที่สุดใน 12 หุ้นเหล่านี้ในช่วง 4 สัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเฉลี่ยเพิ่มขึ้น 11% สแกนหรือคลิกลิงก์ในช่องคำอธิบายเพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับหุ้นเหล่านี้หรือเข้าร่วม Invest บน Telegram เพื่อรับข่าวสารล่าสุด โปรดทราบว่านี่เป็นคำอธิบายทั่วไปเกี่ยวกับประสิทธิภาพในอดีตและไม่ได้เป็นตัวบ่งชี้ถึงประสิทธิภาพในอนาคต คุณสามารถตรวจสอบหลักสูตรการลงทุนของเราที่ได้รับเงินอุดหนุนสูงถึง 70% ที่ cyberquote.com/sg ขอบคุณที่รับชม